Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวละคร 4 ดาวกับกลุ่มดาวพลิกชีวิตในเกม Genshin Impact นะฮะ เนื่องจากเกมนี้เนี่ยมีตัวละคร 4 ดาวหลายตัวที่เขาว่ากันว่าเก่งกว่าหรือเก่งเทียบเท่ากับตัวละคร 5 ดาวเลยนะฮะแต่ 4 ดาวเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เก่งมาจากความสามารถพื้นฐานของตัวละครนะ แต่แทบส่วนใหญ่ทุกตัวมาจากกลุ่มดาวของตัวละครตัวนั้นนะ เพราะถ้า 4 ดาวเกมนี้ทุกตัวเนี่ยมีได้แค่ C0 เนี่ย เอาจริงอาจจะไม่มีตัวไหนที่เก่งเทียบเท่าตัว 5 ดาวเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันว่ากลุ่มดาวไหนบ้างที่เป็นกลุ่มดาวสุดขี้โกงที่พลิกชีวิตตัวละคร 4 ดาวให้กลายเป็นตัว top tier แซงตัวละคร 5 ดาวจนถึงปัจจุบันนี้ บางตัวเปลี่ยนจากตัวกากกลายเป็นเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แบบที่ว่าถ้าไม่มีกลุ่มดาวเนี่ยเล่นไม่ได้เลย และลองคิดดูว่าถ้าตัวละครเหล่านี้ไม่มีกลุ่มดาวที่พูดถึงเนี่ยจะยังเก่งยังโกงเหมือนปัจจุบันหรือไม่นะครับถ้าว่าแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้เช่นเคยนะครับเพื่อติดตามคอนเทนต์จากเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะครับและสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของ Lakoi Play เอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden เติมเกมเติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มกันดีกว่าที่ตัวแรกก็คือ Kuki Shinobu นั่นเองครับ จริงๆชิโนบุเนี่ยเป็นตัวละครที่เอามาเล่นได้ดีแล้วตั้งแต่ C0 นะ แต่เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องในคลิปนี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าชิโนบุมีกลุ่มดาวหนึ่งที่ทำให้ชิโนบุเนี่ยโหดขึ้นแบบพลิกชีวิตมากๆ นั่นคือกลุ่มดาวที่ 4 นั่นเอง ความสามารถของมันก็คือเมื่อตัวละครที่อยู่ภายใน skill ท่าของชิโนบุใช้การโจมตีปกติหรือการชาร์จโจมตีหรือการโจมตีจากอากาศถูกศัตรูเนี่ยมันจะมีเรียกว่า Thunder Grass Mark ร่วงหล่นลงมายังตำแหน่งของศัตรูนะครับสร้างความเสียหายไฟฟ้าวงกว้างเป็น 9.7% ของพลังชีวิตสูงสุดของชิโนบุซึ่งมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายอะไร แต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งแหล่งของการแปะสายฟ้านั่นเองนะครับถามว่าดียังไง ปกติชิโนบุเนี่ยถ้าไม่มีกลุ่มดาวนี้การแปะปฏิกิริยาธาตุสายฟ้ามันจะมาจาก skill ธาตุและท่าไม้ตาย ซึ่ง skill ธาตุเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแหล่งเดิมอะนะมันก็จะมี cooldown ค่อนข้างนานกว่ามันจะแปะได้อีกรอบนึงประมาณสัก3วิถ้าไม้ตายเนี่ยกด1รอบเนี่ยก็แปะธาตุได้ประมาณสักไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองแต่กลุ่มดาวที่ 4 นี้เนี่ยทำให้ชิโนบุทำปฏิกิริยาได้เพิ่มขึ้นแม้ไม่อยู่ในสนามทำให้แปะไฟฟ้าได้ถี่มากขึ้น ซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักของการที่เราเลือกตัวละครตัวนี้มาเล่นอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นทีม Hyper Bloom เนี่ยมันก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์พุ่งระเบิดใส่ศัตรูได้ถี่ขึ้นนั่นเองนะถ้าทีมที่ได้นาฮิดะแบบนี้เนี่ยสามารถให้นาฮิดะออกมายืนตีบนสนามได้เลยนะเพราะปฏิกิริยาออกมารัวมากๆก็เลยเป็นกลุ่มดาวที่ทำให้ชิโนบุเนี่ยโหดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับ ไปต่อเลยที่ตัวที่ 2 ก็คือ Fischl ครับ Fischl เนี่ยเป็นตัวละคร4ดาวอีกตัวหนึ่งที่ C0 ก็ถือว่าโอเคนะแต่กลุ่มดาวที่ถือว่าเปลี่ยนชีวิต Fischl ไปเลยเนี่ยทำให้ Fischl กลายเป็นตัวละคร4ดาวเทียบเท่า 5 ดาวได้เลย ก็คือกลุ่มดาวที่ 6 นั่นเองนะครับเอาจริงกลุ่มดาว 4 Fischl เนี่ยก็ดีมากนะคอนเซปต์คล้ายๆกับกลุ่มดาว 4 ของชิโนบุที่พูดแบบเมื่อกี้เลยแต่ C6 ของ Fischl เนี่ยทำให้เพิ่มระยะเวลาการคงอยู่ของออสนานขึ้น 2 วินาทีครับไม่เพียงเท่านั้นออสจะโจมตีร่วมกันกับตัวละครของตัวเองที่ต่อสู้อยู่ขณะนั้นและทำ damage ไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วยแน่นอนว่าการเพิ่มระยะเวลาเนี่ยก็ดีมากแล้วเพราะปกติออสมันอยู่ 10 วิแต่ถ้าบวกกลุ่มดาว 6 ไปเป็น 12 วิทำ damage ได้เยอะขึ้นนะแถม downtime เนี่ยแทบจะหายไปเลยนะครับคือ Fischl เนี่ยเปิดออสถาวรได้เลยถ้าเอาออส skill E มาบวกกับ skill Elemental Burst ที่เราแปลงร่างเป็นนกแล้วก็วางต่อได้นะแล้วก็อีกอย่างนึงคือปกติออสจะมีจังหวะการโจมตีเป็นปกติซึ่งมันก็จะค่อนข้างช้านะประมาณวิละครั้งอะไรเงี้ยแต่พอมี C6 เนี่ยทำให้ออสตีเร็วขึ้นตามจังหวะการโจมตีของตัวละครด้วยคือยิงแทรกเพิ่มไปได้นะครับยิ่งตัวละครตีเร็วเท่าไหร่ออสก็สามารถยิ่งยิงเร็วมากเท่านั้นกลายเป็นปืนกลไปเลยนะจำได้สมัยเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยมีคนเล่น Fischl ปืนกลเพราะว่า C อันนี้ด้วยนะครับคือเอาแบบ C6 มาแล้ว Fischl ยืนยิงเองก็ได้ไงมันก็แบบเป็นธนูศักยภาพแล้วมีไฟฟ้าจิบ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 ไปตลอดเวลาอะไรเงี้ยถือเป็นกลุ่มดาวที่พลิกชีวิตเปลี่ยนให้ Fischl เป็นตัวละคร4ดาว top tier มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ มาถึงลำดับถัดไปครับลำดับที่ 3 4 5 เนี่ยเขามาธีมเดียวกันที่สมกับชื่อคลิปมากๆเป็นกลุ่มดาวพลิกชีวิตจริงๆนะครับตัวละคร 3 ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีกลุ่มดาวที่พูดถึงก็คือแทบจะไร้ประโยชน์ไปเลยเรียกได้ว่าไม่ต้องเอามาใส่ในปาร์ตี้ดีกว่าแต่ถ้ามันไปถึงเมื่อใดเนี่ยก็คือกลุ่มดาว 6 เนี่ยเป็นตัวละครเฉพาะทางที่ไม่มีใครมาแทนเขาได้เลยนะครับตัวแรกก็คือ Gorou นั่นเอง Gorou C6 นี่เป็นหนึ่งในแกนหลักของตี้ธาตุหินเอามาเล่นคู่กับอิโตะเลยเพราะว่าสามารถเพิ่มความแรง cri ได้สูงสุดถึง 40% นะครับผมโดยที่ถ้าเกิดไม่มี C6 เนี่ย Gorou เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าไม่ต้องเอามาเล่นในตี้ดีกว่าแต่ถ้า C6 ปุ๊บเนี่ยโอ้โหทีเนี้ยมันเริ่มรีพลังงานธาตุให้ทีมได้ดีแล้วพอมี C6 เพิ่มความแรง cri บวกกับ buff อื่นๆที่ Gorou เนี่ยมีอยู่แล้วจาก skill E และ Q ของเขาเนี่ยก็ทำให้ทีมธาตุหินขาด Gorou ไม่ได้เลยนะครับมาในนี้ทุกคนรู้แล้วว่าตัวต่อไปเป็นตัวไหนก็คือคุโจ Sara นั่นเองเป็น C6 เหมือนกันที่พลิกชีวิตสุดๆนะครับเพราะถ้า Sara มี C6 เมื่อไหร่เนี่ยทำให้ความเสียหายไฟฟ้าของตัวละครที่อยู่ภายใน buff ของ Sara เนี่ยนะมีความแรง cri เพิ่มขึ้น 60% นะครับซึ่งจะเห็นว่ามันมาตีมเดียวกันคือเพิ่มความแรง cri นะ Gorou ก็ด้วย Sara ก็ด้วย 60% คือเยอะมากนะครับเยอะขนาดไหนเยอะเท่าหัวชิ้นนึงอ่ะแบบหมวกใส่มาเพิ่มความแรง cri 60% อ่ะคิดซะว่าถอด artifact ส่วนหัวออกไปอ่ะมันจะเบาลงขนาดไหนอ่ะนั่นแหละมันแรงขึ้นขนาดนั้นนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นมีกลุ่มดาวนี้ก็ไม่มีนะเป็นคนละตัวกันเลยนะครับ Sara เนี่ยผมพูดเสมอว่าถ้าไม่มี C6 ไม่ต้องเล่นดีกว่าแต่ถ้ามี C6 เนี่ยมันจะเปิดตี้อีกตี้หนึ่งขึ้นมาก็คือตี้ไรเดน hyper carry นะครับสามารถเอา Sara เนี่ยมา support กับไรเดนที่น่าจะไปควรจะเป็นไรเดน C2 ที่มีอาวุธประจำตัวเงี้ยทำให้ไรเดนเนี่ยปาดแรงมากๆขึ้น 3-4 แสนแบบไม่ได้ยากอะไรนะนั่นแหละก็เป็นอันดับที่ 4 ของคลิปนี้เลยเป็นกลุ่มดาวพลิกชีวิตสุดๆและตัวสุดท้ายในแก๊งนี้ตัวที่5เนี่ยก็คือ Faruzan ครับตัวละคร support เฉพาะทางของธาตุลมซึ่งแน่นอน C6 เนี่ยจะเพิ่มเหมือนกันอีกแล้วความแรง cri ของธาตุลมขึ้นถึง 40% นะครับคือทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอามา sup ตัว damage หลักแต่ละธาตุอยู่แล้วนะ Gorou ธาตุหิน Sara ธาตุไฟฟ้า Faruzan ธาตุลมและพอมันมี C6 ที่พูดถึงเนี่ยเพิ่มความแรง cri เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ buff อันนั้น buff เดียวไงมันมี buff อื่นด้วยอย่าง Gorou เนี่ยก็มี buff อื่นเช่น buff บวก defense อย่างเงี้ย Sara ก็มี buff อื่น buff บวก attack Faruzan เนี่ยก็สามารถแบบลดต้านลมได้อยู่แล้วเพิ่ม damage ลมได้อยู่แล้วนะครับพอมีไอ้พวก C6 นี้เข้ามาเสริมอีกเนี่ยมันก็เลยเป็นตัว buff ที่ทรงพลังมากๆนั่นเองนะครับ3ตัวนี้เนี่ยจำเป็นต้องปลด C6 เท่านั้นแหละถึงจะเล่นได้เต็มประสิทธิภาพถ้าไม่มี C6 เนี่ยผมคิดว่าไปเอาตัวอื่นที่อาจจะเป็นอเนกประสงค์มากกว่านี้มาใช้แทนก็น่าจะดีกว่านะครับ ไปต่อที่ตัวที่ 6 ในคลิปนี้ก็คือ Xingqiu นั่นเองกลุ่มดาวพลิกชีวิตคือกลุ่มดาวที่ 6 นะครับความสามารถของมันก็คือทุกการปล่อยการโจมตีด้วยฝนดาบ 2 ครั้งเนี่ยจะเพิ่มปริมาณดาบในครั้งถัดไปและฟื้นฟูพลังงานธาตุของ Xingqiu จังหวะที่โจมตีโดนศัตรูด้วยนะครับคือปกติเนี่ยถ้านับจำนวนดาบน้ำ Xingqiu เนี่ยเวลาเรากดท่าไม้ตายปุ๊บครั้งแรกเนี่ยมันจะออกมา 2 เล่มครั้งที่ 2 ออกมา 3 เล่มแล้ววนไปเรื่อยๆนะครับแต่พอมี C6 ปุ๊บเนี่ยทำให้ Xingqiu ปล่อยน้ำได้เพิ่มอีก 5 เล่มในครั้งที่3นะครับคือมันจะกลายเป็นเหมือน 2 เล่ม 3 เล่มแล้วก็ 5 เล่มและพลังงานเนี่ยมาเร็วขึ้นด้วยคือดีหมดเลยนะคือ 1 คือมันแปะน้ำได้ถี่ขึ้นนะปริมาณการแปะน้ำมากขึ้นแล้วก็ 2 คือทำให้รีพลังงานเร็วขึ้นทำให้อาศัย Energy Recharge เนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับกลุ่มดาวนี้เนี่ยทำให้ Xingqiu เนี่ย damage แรงขึ้นพอสมควรและสามารถเล่น combo ตัวธาตุไฟได้ทุกตัวโดยที่ไม่ต้องมีตัวแปะน้ำช่วยแปะเพิ่มอีกแล้วอย่างค่อนข้างพึ่งพาได้นะครับอย่างเช่นเล่นกับ Xiangling ฮูเต๋าโยมิยะเป็นต้นนะฮะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแค่ดาบน้ำเพิ่มมามันขนาดนั้นเหรอเอาจริงเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ย Xingqiu ที่ไม่มีกลุ่มดาว 6 กับมีกลุ่มดาว 6 เนี่ยต่างกันพอสมควรนะครับและ Xingqiu เนี่ยเป็นตัวละครที่กลุ่มดาวดีมากๆคือมันไม่ใช่แค่6ไงมันดีแบบไล่ลงมาเลยอ่ะแบบ2 4 6 อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น Xingqiu C0 กับ Xingqiu C6 เนี่ยก็คือจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามอันดับ6 Xingqiu เนี่ยก็ไม่เท่ากับอันดับ 7 ในคลิปนี้ก็คือ Xiangling นะครับตัวนี้ชัดมากนะกลุ่มดาวที่ขี้โกงสุดๆก็คือ C4 นะคือ Xiangling เนี่ยเป็นตัวละครที่คือเขาพูดกันนะว่าเป็น top tier ธาตุไฟอะไรเงี้ยทุกคนควรปั้นแต่สุดท้ายเนี่ยผมเห็นหลายๆดีปั้น Xiangling มาแต่ไม่มี C4 มีแค่ C0 เนี่ยก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้นนะเพราะว่า C4 เนี่ยความสามารถคือทำให้ไอตัวไพโดนาโดซึ่งเป็นไอตัวทำให้ตายนะนานขึ้นถึง 40% นะครับคือเพิ่มจาก 10 วิเป็น 14 วิซึ่งนานมากๆนะฮะและ Xiangling เนี่ยก็ใช้ทำให้ตายเป็น skill หลักในการทำปฏิกิริยาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการเล่นระเหยละลายเนี่ยการที่มีกลุ่มดาว 4 ขึ้นมาเนี่ยคือเพิ่ม damage ขึ้นเยอะมากและทำให้ตัว rotation ของทีมเนี่ยมันดูง่ายขึ้นด้วยเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย Xiangling มันจะมีเวลาที่ไม่มีหอกใช้เนี่ยค่อนข้างนานนะเทียบกับ C0 เทียบกับ C4 อ่ะมันจะรู้สึกนานกว่าเยอะเลยนะเพราะฉะนั้น ID ไหนที่มองว่าอยากจะปั้น Xiangling เป็นตัว damage หลักเนี่ยถ้ามี C4 ขึ้นไปเนี่ยก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆแต่ถ้าเกิดไม่มี C4 แล้วมีตัว damage ไฟตัวอื่นอย่างเช่นแบบฮูเต๋าโยมิยะอะไรเงี้ยก็สามารถพิจารณาไปปั้นตัวพวกนั้นแทนก่อนได้นะครับก่อนที่จะวนกลับมาปั้น Xiangling เอาไว้ตอนที่มี C4 เพราะสุดท้ายเนี่ยผมมองว่า Xiangling C4 เนี่ยยังไม่มีตัวไหนในเกมนี้แทนได้นะตัว sup damage ธาตุไฟในเกมนี้แทบไม่มีเลยนอกจาก Xiangling ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเป็นแบบอภิมหากรเลยเป็นกลุ่มดาวที่พลิกชีวิตจริงๆนะคือ Xiangling C4 นี่แหละมีเมื่อไหร่เนี่ยกลายเป็นตัวขี้โกงขึ้นมาทันทีเลยไม่มีเนี่ยก็เป็นแค่ตัวที่ค่อนข้างเก่งอะไรแบบนี้นะฮะ และสุดท้ายนะครับอันดับ1เลยก็ว่าได้นะที่กลุ่มดาวพลิกชีวิตจริงๆนะก็เอาเลยเอามาไว้สุดท้ายในคลิปนี้นะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือ Bennett นั่นเองเทพไฟของเกนชินตอนนี้นะก็คือถ้าไม่มีกลุ่มดาวนี้เนี่ย Bennett อาจจะไม่ฮิตเหมือนปัจจุบันก็ได้นะอย่างที่เรารู้กันว่า Bennett เนี่ยเป็นตัวละครที่ขี้โกงสุดในเกมตอนนี้เราก็ว่าได้นะคือถ้าไม่ตายมันดีเกินไปอ่ะฮิวก็ได้ฮิวโคตรแรงแล้ว buff damage ก็ได้แล้ว buff เยอะมากด้วยแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าตอนเกมเปิดใหม่ๆ Bennett เนี่ยแทบจะไม่มีใครเล่นเลยนะครับจริงๆตอนนั้นน่ะ tier list ของ Bennett เนี่ยออกไปทางกลางๆค่อนไปทางด้านล่างด้วยซ้ำถ้าไม่เชื่อเนี่ยลอง search ว่าแบบ Genshin Impact tier list 1.0 ก็คือ tier list ตอนเกมเปิดอ่ะก็คือจะเห็นแน่นอนนะครับเพราะอะไรเพราะ Bennett ตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่มีกลุ่มดาวครับมันจะมีเงื่อนไขในการ heal และการ buff damage อยู่ก็คือถ้าเกิดพลังชีวิตต่ำกว่าหรือเท่ากับ 70% เนี่ยจะได้ heal และถ้าพลังชีวิตสูงสุดกว่า 70% เนี่ยหมายถึงเลือดเยอะกว่า 70% อ่ะนะจะได้รับโบนัสพลังโจมตีนะครับพูดอีกแบบนึงง่ายๆก็คือถ้าเกิดเลือดน้อยๆแล้วมันกำลัง heal อยู่อะตอนนั้นน่ะมันไม่ buff โจมตีนะแล้วพอเลือดมาหยุดที่ 70% ปุ๊บตอนนั้นมันหยุด heal แล้วถึงได้พลังโจมตีนะอันนี้คือความสามารถทำให้ตายโดยปกติของ Bennett ซึ่งบางคนเนี่ยเล่นแบบเคยชินมีกลุ่มดาวมานานอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่า Bennett มันทำงานแบบนั้นนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติเราเอา Bennett ไปเล่นจริงอะแล้วตัวแบกเราเลือดน้อยๆอยู่เงี้ยเรา Bennett ทุบพื้นเปรี้ยงเราจะยังไม่สามารถเปิด burst ได้นะอย่างเช่นเล่นสมมุติเล่นไรเดนอย่างเงี้ยเอาไรเดนปาดทันทีเลยไม่ได้นะต้องรอไรเดนเลือดเด้งมา 70% แล้วเลือดนิ่งก่อนคือรอ Bennett หยุด heal ก่อนถึงจะปาดให้มันแรงได้นะถ้าไม่งั้นเนี่ยสลับมาปาดเลยเนี่ยมันไม่แรงขึ้นเพราะ Bennett ตอนนั้นยังไม่ได้ buff นะครับแต่ว่าการเล่นแบบนั้นน่ะคือมันก็เหมือนเสียจุดแข็ง Bennett ไปเลยเพราะปกติ Bennett เป็นตัวที่มันถ้าเรามี C1 อ่ะมัน heal ไป buff ไปได้และเวลาตัวละครกด Elemental Burst มันมีเหมือน iframe การตาย ผมเนี่ยทำบ่อยมากคือเปลี่ยนตัวเล่นน้อยออกมาแล้วกด burst อะคา ulti Bennett ทำให้มันสามารถเหมือน heal ไปด้วยระหว่างเป็นอมตะ แล้วก็ทำ damage ได้ทันทีนะโดยเฉพาะไรเดนเนี่ยอย่างที่พูดไปเนี่ยทำบ่อยมากนะฮะแล้วความสามารถที่ขี้โกงนี้เนี่ยที่การปลดล็อกที่ทำให้ heal ได้ด้วย แล้วก็ buff ได้ด้วยเนี่ยมันอยู่แค่กลุ่มดาวที่ 1 เองนะซึ่งขี้โกงสุดๆ เป็นกลุ่มดาวพลิกชีวิต Bennett แบบสุดๆ และไม่เพียงแค่นั้นนะความสามารถกลุ่มดาวหนึ่งของ Bennett เนี่ยก็คือเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีไม่ถูกจำกัดด้วยค่าพลังชีวิตอีกต่อไปใช่ไหมไม่พอครับมีเพิ่มให้อีกด้วย คือ buff แรงขึ้นอีก 20%ตามพลังโจมตี Bennett โอ้โหบ้าบ้าบอจัดแม่แบบไม่มีและข้างหลังนี่ก็โกงพอแล้วมัน buff แรงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละกลุ่มดาวพลิกชีวิตของจริงนะก็คือถ้าไม่มีกลุ่มดาวนี้เนี่ยฟันธงว่า Bennett ไม่มีทางโหดเวอร์วังแบบปัจจุบันนี้นะอาจจะเป็นตัวแบบนานๆใส่ทีเป็น support ที่ค่อนข้างดี แต่ไม่ได้เทพอะไรเงี้ยก็เป็นกลุ่มดาวพลิกชีวิต Bennett แบบสุดๆไปเลยนะฮะและนี่แหละก็คือ 8 ตัวละคร 4 ดาวกับกลุ่มดาวพลิกชีวิตของเขานะครับ ใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ จริงๆ พูดไปก็นึกถึงตัวละคร 5 ดาวกับกลุ่มดาวพลิกชีวิตนะมันมีไหมแต่สำหรับผมเนี่ยไอเดียผมคือตัวละคร 5 ดาว มันไม่ควรต้องเปิดกลุ่มดาวในการที่จะพลิกชีวิตอะ <laughs> ตัวละคร 5 ดาวทุกตัวมันควรเก่งตั้งแต่ 40 นะอาจจะทำคลิปว่าตัวละคร 5 ดาวตัวไหนที่พึ่งพากลุ่มดาวที่จะต้องเก่งดีกว่า แบบเป็นแนวนั้นดีกว่าเนอะก็ลองคอมเมนต์กันได้ว่าอยากดู topic ไหนต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบนะครับผมวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนเนี่ยได้กลุ่มดาวตัวละคร4ดาวที่อยากได้กันทุกคนนะครับแต่หลังๆเนี่ยมันอาจจะได้ยากขึ้นนะเพราะมันเหมือนมีตัววนเยอะขึ้นอ่ะแบบ Xiangling Xingqiu Bennett พวกเนี้ยบางทีกว่าตู้มันจะมาอีกทีนึงโอ้โหนานเหลือเกินนะก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย